รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางนาทริฟ สายการบินแอร์เอเชีย อิชิตันซีเล็คเต็ดคัดสรรคุณค่าเพื่อสุขภาพเต็มเต็ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นเป็นเจ้าพ่อ Organize นะคะเป็นนักคิดที่แตกต่างแล้วก็สร้างสรรค์กับการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ ใครๆเรียกเขาว่าตือดีไซน์นะคะขอเชิญพบกับคุณตือสมบัติสระธิระสาโรธค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาเจอพี่ตือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างโอ้โหแต่งตัวเท่มากเลย
<laughs> สวัสดีค่ะพี่เป็ดค่ะ วัน <laughs> พี่จ๋า <laughs> วันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยพี่วันนี้
นี่ ก่อนไปถึงตรงไหนเนี่ยอยากรู้ว่าคำว่าตือเนี่ยมาจากไหนคะ
<laughs> โอ้ตือเหรอคะพี่ตือจริงๆเป็นชื่อเล่นนะคะ
อ๋อค่ะ
คือเตี่ยกับแม่เป็นคนจีนนะคะเป็นคนื
อ
จีนมาจากแผ่นดินใหญ่
ม ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อหนูแล้วหนูเป็นลูกหลงนะคะลูกคนเล็ก
อ๋อ
ลูกคนที่10หนูก็เลย
ฮะคนที่อะไร
ลูกคนที่10 <laughs> คนเล็กค่ะหนูก็เลยหลง้มาค่ะก็เลยนะฮะแล้วตอนนั้นเกิดมาก็อ้วนนะคะพี่อ้วนแล้วแบบ
โอ้โหคนเล็กด้วย โอ ค่ะ ก็เลย <laughs> น่ารักจะมั่ม
น่ารักจำมั่มชื่อตือค่ะค่ะแล้วพอโตขึ้นมาคนก็รู้จักเราชื่อตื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 อเพราะชื่อจริงมันจำยากไงฮะทุกคนจะจำชื่อยากจนวันหนึ่งแล้วเปิดบริษัทเราก็
เลยตั้งให้เป็นตือ อ๋อ อื ม ค่ะ
ใช้ชื่อนี้แหละง่ายดีคนจำง่ายดีค่ะ
เท่เนาะ แล้วชื่อจริงอะคะโอ้ชื่อเท่มากเลยชอบ
ชื่อจริงเนี่ยจริงๆแล้วชื่อนี้มันชื่อตั้งแต่เด็กนะคะพี่พระก็ตั้งให้หนูก็แบบก็โชคดีพระที่ลำปางตั้งให้ก็ชื่ออ่านว่าสมบัติสระ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สมบัติสระแปลว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีคำแปลพี่จ๋าจริงไม่มีคำแปลจนหนูก็เลยใครถามหนูก็เลยว่าอ่ะงั้นฉันตั้งเองก็แล้วกันว่าแปลว่า
เอาจริงดิ แล้ว มีสมบัติอันเยอะแยะ
สมบัติทุกอย่างในโลกนี้เป็นของฉันก็แล้วกัน
ของฉันหมด <laughs> ตั้งดีเอ้แต่งดีแปลความหมายดีมาก
แปลขึ้นมาเลยใช่พี่มันง่ายสุดแล้ว <laughs> ใช
ก็จริงเพราะมันก็สมบัตินะมันเป็น่คำพ้องเสียง่
ใช่ ใช
ถูกต้อง
สมบัติสระมันก็ได้ของทุกอย่างในโลกนี้มา
ก็เก๋ก็ได้หมดแล้วทำไมถึงเป็นที่มาของตือดีไซน์เพราะว่า แต่มีคนบอกว่า ไม่รู้จริงเท็จ ถ้าพี่ตือแต่งตัวไม่ครบ1 ล้าน ซึ่งพี่เป็ดชอบแซวนะ <laughs> ถ้าไม่ครบ1 ล้านบาทไม่ออกจากบ้าน
บ้าพี่อย่าไปฟังเขาพี่จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยทรัพย์สมบัตินี่เป็นของเขาให้มาทั้งนั้นพี่ในร่างกาย
อืมเท่มากโอ้
นี้ลุงให้ใครให้เนี่ยเขาให้กันมาหมดนะคะพี่ของแม่ของ
ค่ะ อืมเท่มาก
<laughs> นะคะจริงๆแล้ว
ค่ะ
เป็นคนชอบแต่งตัวตั้งแต่เด็กพี่หนูพูดตรงๆว่าจริงๆแล้วแม่เนี่ยเป็นคนจะปลูกฝังที่บ้านเนี่ยแม่จะบอกว่าเวลาออกจากบ้านเนี่ยใส่รองเท้าแตะไม่ได้นะใส่รองเท้าแตะต้องอยู่บ้านทำสวนเท่านั้น
อื มค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็เป็นพวกประเภทแบบชอบแต่งตัวนะพี่นะอย่าง
อืม ดีจัง
วันนี้ก็วันชุดวันหยุดนะคะพี่
โอเท่นะ โอ้โห นี่ขนาดวันหยุดนะ
<laughs> ชุดวันหยุดพี่ขาวก่อนหน้าหนูมาหาพี่เมื่อกี้หนูมาเดินช้อปปิ้งที่เอมบาซีมา
<laughs> อิจฉาจัง <laughs> ก็คือชีวิตนี้มีความสุขตลอดกับการแต่งกาย
คือพี่เราต้องแต่งตัวสวยสิคะเราออกไปจากบ้านเราต้องสวยพี่ถ้าไม่สวยแล้วเราก็
ถูกต้อง อืม
ไม่รู้สิพี่มันคนก็ เราหนูว่าคนชอบดูคนแต่งตัวสวยหนูยังชอบดูพี่อย่างหนูดูพี่หนูก็พี่เพชรแต่งตัวสวยหนูก็อยากดูหนูก็ชอบดูผู้หญิงแต่งตัวสวยดูผู้ชายแต่งตัวดีใช่ไหมคะ
เออเออพี่ว่าดีพี่ว่าดี อืม ฉะนั้น ใช่ใช่ถูกต้องงั้นก่อนออกจากบ้านแล้วก็มีความสุขกับมัน
<laughs> ต้องสวยต้องสวยพี่เราถือว่าเป็นการทำบุญ
ค่ะ เพื่อ
<laughs> ให้คนได้เห็นของสวยๆไงคะ
อ๋อสวยๆงามๆจบอะไรมาเนี่ย
หนูจบ architect มาหนูจบถาปัตย์มาจากพี่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวหรือการใช้ชีวิตแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบชอบมาตั้งแต่เด็กอะนะพี่เนาะเป็นคนชือบจริงๆเป็นคนเยอะ
อ๋อมีหน้า ค่ะ ค่ะ อ ม ที่บ้านเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมคะ
แม่เป็นพี่ชายก็เป็นนะพี่น้องก็เป็นพี่ที่บ้านก็ชอบแต่งตัวกันแต่ก็แบบก็ไม่ได้แบบว่าเยอะเท่าหนู
อ่า ค่ะ ค่ะ อื ม คนลำปาง
แต่คือเขาก็จะแต่งตัวให้มันดูสะอาดสะอ้านสุภาพเรียบร้อย
อื ม
สมวัยที่บ้านจะเน้นเรื่องกาลเทศะมากในการที่แบบจะต้องเจอคนอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ แล้วเท่อย่างนี้ทุกคนเลยไหม
ค่ะ ไม่ค่ะพี่หนูสวยสุดในบ้านหนูขอยืนยัน
โอ้โหสุดยอด
<laughs> คือในบ้านนี่ใครต้องห้ามสวยเกินหนู
อ๋อ แล้วคุณพ่อแม่ภูมิใจไหมคะที่มีลูกแต่งตัวเก๋ๆเท่
โอ้โหเตี่ยแม่นี่ไม่เคยปฏิเสธเตี่ยหนูนี่นะ
ๆค่ะ
สมัยก่อนตอนเตี่ยยังอยู่เนี่ยเตี่ยก็พูดเสมอเลยว่าบ้านนี้มีลูกสาวสวย
ค่ะ อ๋อ กี่คนคะ
<laughs> ลูกสาวจริงๆมี3
ลูกสาว
คนแล้วลูกสาวคนนี้1 คนฮะลูกเตี่ยเขาบอกว่าบ้านลูกสาวคนเล็กสวยมากเขาภูมิใจ
อืมลูกสาวคนเล็ก สวยมากอ๋อสวยสุดโอ้ตายแล้วดีใจจังเลย ชีวิตถึงมีความสุขเนาะ
ค่ะพี่คือที่บ้านเราเป็นคือบ้านหนูเขาค่อนข้าง
อืม
open นะคะ
อ่าค่ะ
เราเป็นอย่างนี้เราแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นคนแบบว่าบ้าๆบอๆเป็นคนเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเขาก็ปล่อยเขาก็ตามใจเราคือที่บ้านจะไม่ค่อย
อืม
fix อะไรมากพี่ชายมีแฟนก็อ้าวมีแฟนก็พาแฟนมาอยู่ที่บ้านมา
ค่ะ อ๋อดีจัง
เจอกับพ่อแม่พี่ชายนะบอกไม่ให้สูบบุหรี่ก็จะสูบบุหรี่อ่ะงั้นสูบก็ไม่ต้องไปสูบที่มาสูบที่บ้านให้เห็นเลยก็จะได้รู้เลย
ค่ะ อื ม
เธออยากดื่มเธอก็มาดื่มกันที่บ้านมาทำอะไรที่บ้านให้เห็นไปเลยคือบ้านเราอยู่ในสายตาไปเลยคือเราไม่
อืม ให้อยู่ในสายตา
fix กันว่าอะไรคืออะไรแต่ก็ต้องรับผิดชอบนะอะไรเงี้ยคือทุกคนเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ อืม แล้วตอนสมัยเรียนมี มีอะไรมันๆได้เจออะไรทีเด็ดบ้างไหมคะช่วงเรียนหนังสือหรือว่า
ตอนสมัยเรียน ก็มีนะคะพี่ตอนสมัยเรียนหนูก็เป็นก็จะถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งเป็นคนรักดีรักเรียนพี่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ก็จะเป็นคนประเภทแบบในขณะที่หนูมีร่างเดียวเนี่ยแต่หนูมีสองเหมือนมีสองอย่างอยู่ในตัวคือเป็นคนรักเรียนเรียนดีนะตั้งใจเรียนเรียนหนังสือนี่ได้เลขตัวเดียวตลอดเวลาเลยแต่แบบบางทีมันก็จะมีร่างอีกร่างหนึ่งที่เป็นกบฏพี่หนูก็จะเป็นคนชั่วพี่ในโรงเรียนนี่ห
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อสองคนในร่างเดียว
นูเนี่ยเป็นคนชั่วแต่หนูก็จะได้เป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียน
ค่ะ โอ้โห
คือไม่ได้เป็นสารวัตรนักเรียนอย่างเดียวเป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียนแต่หนูก็จะเป็นคนชั่วอย่างเช่นว่าอาจารย์จะให้คือครูเขาจะให้เขียนเรียงความว่า
เออ ค่ะ
เรียงความเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้
ค่ะ
โรงเรียนของฉันเพื่อนๆก็เขียนไปโรงเรียนก็น่ารักนู่นนี่นั่นนั่นนั่นโรงเรียนของฉันเรียกแปะเจี๊ยพ่อฉันแพงมาก
<laughs>
ก็ <laughs> จะเป็นคนชั่วอย่างเงี้ยพูดความจริงแล้วเป็นคนแบบชอบบังคับเพื่อนในห้องเรียน
คือพูดความจริง <laughs> อ๋อก็คือ อืมว่า
เพราะบังคับเพื่อนอะไรเงี้ยก็หนูก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบว่าพวกขาเป๋อะไรเงี้ยเป็นพวกแก๊งขาเป๋พิการหนูก็จะบังคับให้เพื่อนทุกคนต้องขาเป๋พิการตามเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 โถ
เพราะว่าแบบ กลัวเพื่อนมีปมด้อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยเขาจะได้มีเพื่อน
ใช่ค่ะพี่คนอย่างนี้แต่ถามว่าเรียนหนังสือชอบเรียนหนังสือชอบทำการบ้านให้เพื่อนจนบางทีนะเอ๊ะเพื่อนมันขี้เกียจขี้เกียจอยากจะรู้จังเลยว่าคนขี้เกียจนี่มันจะได้เอฟเฟกต์อะไรหนูก็เลยไปลองไม่ทำการบ้านหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ โอ้โหเป็น
พอไม่ทำการบ้านหนึ่งที่ครูก็มาถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับหนูหนูว่าหนู
ค่ะ
ไม่อยากทำหนูไม่อยากทำคือก็ไม่ได้ให้เหตุผลหนูก็เลยโดนปลดออกจากการเป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียน
อื ม ค่ะ
<laughs> หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหนูก็ไปบอกครูว่าครูหนูจะเป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียนเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ฮะ
เอาเกิดอะไรขึ้นหนูก็บอกว่าอ้าวก็หนูอยากจะรู้ว่าจริงๆคนไม่ทำการบ้านมันยังไงแล้วมันอยู่ไม่ได้มันอึดอัดอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยาก
อื ม อ่าเข้าใจ
รู้เราก็ต้องไปทำเอง อย่างไงพี่ชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นคน
อืม ค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำ
เออแปลกเนาะแล้วเพื่อนๆนี่มีแก๊งของเราไหมคะ
ที่ตอนสมัยเพื่อนเด็กๆเนี่ยหนูเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพื่อนแก๊งแบบ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นเดียวกันหนูเป็นโรคชอบคือชอบอยู่กับผู้ใหญ่อะอยู่ผู้ใหญ่ฟังเขาว่าเขาพูดอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม อื ม
จะเป็นคนที่แก่แดดอะพี่จ๋า <laughs> ใช่ใช่
อ๋อ ไม่เก็ตเป็นเพราะเรามีพี่ใหญ่เยอะนะ ใช่ไหมคะแล้วเราเป็นน้องคนเล็ก
ใช่เป็นคนแก่แดดด้วยแล้ว
โอ้แต่เป็นคนชัดเจนมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือแบบว่าเจออะไรก็ณทันที
<laughs> ค่ะ
แล้วพวกเพื่อนๆซีๆล่ะคะณวันนี้ค่ะ
เพื่อนสี มีค่ะหนูก็จะมีพวกเพื่อนแก๊งเบาหวานที่เรียนถาปัตย์ด้วยกันเนี่ยหนูก็จะเรียกพวกแก๊งนี้แก๊งเบาหวานเพราะว่าพวกนี้ 50กว่ากันทั้งนั้นแล้วนี่พี่เวลาไปไหนก็ขยงกันไปเป็นเหมือนพวกคนแก่ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแต่ก็
อื ม ทำไมอ่ะ ค่ะ
มีเพื่อนกลุ่มเนี้ยที่สบายใจอยู่ด้วยแล้วแบบ ไม่ยึดติดไม่ครอบครองแล้วเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยสบายๆหนูอยู่เชียงใหม่อยู่ๆเหงาขึ้นมาโทรมาหาเพื่อนบอกแกฉันเหงาจังเลยอะแกมาหาฉันที
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนทิ้งทุกอย่างจากกรุงเทพบินมาเพื่อมากินไก่ทอดเที่ยงคืนกับหนูอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักจัง
คือเป็นพวกอย่างนี้ขนาดหนูตอนหนูเรียนมศ
โอ้เพื่อนน่ารัก ค่ะ
จนจบมศเนี่ยพวกมัธยมปลายทั้งนั้นหนูก็ไม่ได้มีเพื่อนมัธยมปลายมีอยู่คนเดียวเองอะที่คบกันจนถึงทุกวันนี้นอกนั้นหนูก็ไม่ได้คบใครเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยยุ่งกับใครอะตอนเป็นเด็กนี่แปลกมาพี่แต่พอเหมือนแบบเหมือนพระเจ้าทำโทษเนาะตอนเป็นเด็กนี่แบบไม่ยุ่งกับคนแต่พอ
ค่ะ อื ม อื ม พอโตแล้วกลายเป็นเจอแต่สังคม <laughs> ตอนนี้เจอแต่คน
ทำงานปั๊บต้องเจอคนวันละแบบวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า200ต่ำคือเหมือนพระบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าถ้าวันนี้เธอต่ำกว่า200เธอไม่ต้องนอน
มหาศาล
<laughs> คือหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นคนดีหรือเปล่าแต่หนูรู้ว่าหนูเป็นคนสวย
อ๋อ
<laughs> คุณเป็ดในโลกนี้มีกี่ร้อยกี่ล้านคนแต่คุณเป็ดสุภีมีคนเดียวนะคะถูกปะ
อืมใช่
มันคือแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อย่าเป็นเหมือนหนูเลยคือถ้าเป็นเหมือนหนูก็ต้องมีความสวยเท่าหนูอะค่ะ
ชามัทฉะอย่างดี ชาอูหลงคัดสรร อิชิตัน Selected หวานน้อย ที่สุดของที่สุดแห่งชาเพื่อสุขภาพจากอิชิตัน
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
ชามัทฉะอย่างดี ชาอูหลงคัดสรร อิชิตัน Selected หวานน้อย ที่สุดของที่สุดแห่งชาเพื่อสุขภาพจากอิชิตัน
SCB First คุณเห็นอะไรในเมียนมา เห็นสิ่งก่อสร้างหรือสายการผลิต เห็นความหนาแน่นหรือกำลังซื้อ เห็นเครื่องแต่งกายหรือธุรกิจเสื้อผ้า SCB First เปิดโลกเมียนมาให้คุณเห็นโอกาสก่อนใคร SCB First Privilege Banking เอกสิทธิ์คู่คิดทางการเงิน
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
สนับสนุนโดย ลีอาคิเทคร่างฝันสร้างบ้านบนรอยยิ้ม Rebuild Your Smile 02 570 2424 เอนโซยานมถั่วเหลืองแท้ 100% โปรตีนสูงวิตามินครบครัน แล้วคุณพ่อแม่ภูมิใจไหมคะที่มีลูกแต่งตัวเก๋ๆเท่
โอ้โหเตี่ยแม่นี่ไม่เคยปฏิเสธเตี่ยหนูนี่นะ
ๆค่ะ
สมัยก่อนตอนเตี่ยยังอยู่เนี่ยเตี่ยก็พูดเสมอเลยว่าบ้านนี้มีลูกสาวสวย
ค่ะ
เตี่ยเขาบอกว่าบ้านลูกสาวคนเล็กสวยมากเขาภูมิใจ
ลูกสาวคนเล็ก สวยมากอ๋อสวยสุดตายแล้วดีใจจังเลย จบแล้วงานแรกนี่ทำอะไรคะ
คือจบงานแรกเนี่ยพี่ตอนเป็นเด็กเนี่ยหนูก็เรียนตอนหนูจบถาปัตย์ปั๊บหนูก็แบบคือเตี่ยเนี่ยเขาก็อยากให้หนูไปช่วยทำบ้านหนูก็ไปช่วยเตี่ยออกแบบบ้านทำเป็น
ค่ะ ค่ะ อ
architect ให้เตี่ยื
ม
ทำสามหลังแล้วหนูบอกเตี่ยจ๋า bye bye จะเอ๋ bye bye เลยฉันไม่สามารถแล้วคือแบบคนพบแล้วนางไม่สามารถที่จะไปเกาะยืนคุมงานก่อสร้างหรือไปอะไรเงี้ยคือพี่
อืม
คือทำไม่ได้แล้วทำอยู่สามหลังแล้วหนูบอก bye เลยหนูออกมาเลยหนูก็ไปทำงานอยู่ที่ห้าง
โอ้ อืม
คือ เป็นคนชอบเมืองเป็นคนชอบเมืองแล้วแบบไม่ค่อยชอบอยู่กับที่
คือเราไม่ชอบอะไรอย่างนั้นเออค่ะ
คือจะให้อยู่ทางเหนือก็อยู่ได้
อืม
แต่ถามว่าอยู่ได้ขออยู่ตอนแก่อะไรก็บอกกับตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็อ้าวเรากลัวโง่อ่ะพี่ชีวิตนี่กลัวโง่ตลอดเวลาก็อ่ะงั้นไปอยู่เข้ากรุงก็แล้วกันไปทำงานไปืสมัครงานที่ห้างก็ไปทำงานห้าง
ค่ะ อ ม อืมค่ะ
ไปแบกหุ่นทำ display ทำอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนานดีได้ความรู้พี่
อื ม
เราก็โชคดีได้เรียนรู้เรื่องธุรกิจในห้างใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมหลังจากนั้น
หลังจากนั้นหนูก็มาทำงาน advertising แล้วหนูก็มาทำเสร็จ advertising ต่อ
อื ม ค่ะ
คือเป็นคนโชคดีที่ว่าครูแรก
ค่ะ
ๆ ของหนูเนี่ย คนแรกของหนูครูก็กลายเป็นครูในอาชีพก็คือคุณสุทธิธรรมจิราธิวัฒน์
ค่ะ อื
หลังจากนั้นครูคนต่อไปที่สอน advertising หนูก็จะมี
ม ค่ะ
คุณพานุอิงควัฒน์กับคุณพรณีเจตสมมา
อืม
ภรรยาท่านมุยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็อยู่เอเจนซี่ใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ไปอยู่ตรงเรียวบันเนตหลังจากนั้นหนูก็ออกมาทำของหนูเอง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปทำหนูก็ได้ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับงาน production ก็ได้เรียนได้ไปเป็นผู้กำกับหนังว่างได้ไปทำ production design ได้ไปทำคือมันเหมือนกับชีวิตมันโชคดีพี่มันเป็น step ต่างๆ
เข้ามา
มา คือรู้เรื่อง
อืม
architect รู้เรื่องศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็มารู้เรื่องห้างการค้าขายแล้วก็มารู้เรื่องของการทำประชาสัมพันธ์โฆษณา
ค่ะ
แล้วก็มารู้เรื่องในเรื่องของการกำกับในการทำ
อืม
set up ทำ setting คือมันเลยรวมทุกอย่างจนกลายมาเป็นอาชีพเราอะพี่
ค่ะ อืมแล้วมันก็ท้าทายในที่สุดก็มาเปิดบริษัทเหรอคะหรือไง
มันก็สนุกอะพี่ค่ะ ก็มาเปิดบริษัทตัวเอง แล้วก็พอเปิดบริษัทปั๊บมันก็แรกสุดหนูไม่ได้ทำตั้งใจจะทำงานอาชีพนี้พี่แรกสุดหนูอยากจะทำแบบ
อืม ค่ะ
เป็นแบบ ทำเกี่ยวกับเรื่องงาน craft production design แต่ไปไปมามามันพลัดผลูมามันต้องมาทำงานอาชีพนี้
อืม
แล้วมันก็เป็นอาชีพในยุคที่แบบตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครทำอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เรามาทำมันก็เลยกลายเป็น happening เกิดขึ้นมาปุ๊บปั๊บก็แบบ 17 ปีแล้วนะพี่
อื ม โอ้ก็ถือว่านานแล้วคุณพ่อแม่สนับสนุน หรือ
คือแม่หนูเสียก่อนแม่หนูเสียตอนหนูเรียนอยู่ปี
อ๋อค่ะ
4แต่ว่าเตี่ยเนี่ยพอเรียนจบปั๊บเตี่ยก็สนับสนุนให้มาทำงานอย่างนี้นะคะก็คือจริงๆเขาคงไม่สนับสนุนหรอกเขาคงบอกว่าเขาเคยมาบอกว่าให้กลับไปอยู่บ้านไหมไปช่วยบ้านหนูว่าโอ๊ยไม่ไหวคือเขาก็มาแอบดูหนูแบกหุ่นอยู่ในห้างเขาก็ร้องไห้เห็นหนูลูกสาวแบกหุ่นอยู่ลงบันไดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบก็แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบหนูก็ทำงานได้เงินมาก็ตอนหลังก็ได้เงินมาสมัยก่อนก็ให้เงินเขาแบบก็ไว้20,000
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อโถ ค่ะ อื ม
บาทด้วยในกระเป๋า
อื
ดีใจไม่ใช้เก็บไว้อะไรเงี้ยเขาก็เป็นแนวนี้
ม อืมก็เป็นความภูมิใจ
ใช่พี่
และหลังจากนั้นเราก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ตลอดตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือ
ค่ะพี่ก็อยู่ในกรุงเทพตลอดแล้วก็พอเรียนจบก็มาอยู่กรุงเทพก็ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพปุ๊บปั๊บก็พี่30
อืม ค่ะ
ปีแล้วนะอยู่กรุงเทพ
ถามหน่อยพอจากที่ทำงานมามากมายเนี่ยแล้วมาเป็นบริษัทตือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยากเย็นหรือมันชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบไหม
คือเอาความเป็นจริงเลยนะพี่ชีวิตมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกพี่หนึ่งเราไม่ได้เป็นลูกคนมีตังค์แบบมหาศาลเราก็ต้องลงทุนด้วยตัวเราเอง
ค่ะ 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 อืม
สองเราก็ไม่ได้นามสกุลแบบเป็นที่รู้จักนะฮะพี่เราก็ไม่ได้ขึ้นทางด่วนเราก็ต้อง
ค่ะ
ใช้ตัวเองเป็นการสร้างงานต่องานต่องานไปเรื่อยแต่ถามว่าหนูมีความทุกข์ในการทำอะไรไหมหนูไม่มีความทุกข์เลยคือชีวิตนี่เกิดมานี่หน
ค่อยๆ อืม ค่ะ อืม อื
ู
ม
ขอบคุณตัวเองนะพี่ขอบคุณตัวเองอย่างหนึ่งว่าหนูไม่ทุกข์
ค่ะ ไม่ทุกข์อืม
หนูไม่ทุกข์เกิดความทุกข์ว่าโอ้ไม่เอาอย่าไม่เอาฉันไม่ต้องการเป็นมะเร็ง แล้วก็ delete ไปคือชีวิตเนี่ยก็ขอบคุณตัวเองจริงๆว่าตัวเองแบบ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แบบอยู่อย่างมีความสุขสบายๆแล้วไม่วนเวียนอยู่กับความทุกข์แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรก็มีชีวิตทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด inspire ให้คนแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
จบหมดหน้าที่ตัวเอง
แล้วไม่ทุกข์เคยท้อไหม
เคยท้อพี่เคยท้อแต่ก็เคยท้อแบบเคยท้อสมัยก่อนหนูก็ท้อหนูก็โอ๊ยตายแล้วแบบฉันทำงานเยอะแยะไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ท้อบางทีเจอลูกแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วพี่ท้อมันไว้ให้ลิงถือพี่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> เราไม่สน
<laughs> เราไม่สนแล้วพี่เราไม่เคยท้อคือหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นคนดีหรือเปล่าแต่หนูรู้ว่าหนูเป็นคนสวย
อ๋อ <laughs> แหมอิจฉา
<laughs> เพราะฉะนั้นโลกต้องการคนอย่างเรา
สวย <laughs> แล้วทำยังไงให้สวยอย่างเงี้ยคะเออมีเคล็ดลับไหม
ก็ ไม่รู้สิพี่อันนี้52แล้วได้แค่นี้หนูก็ภูมิใจนะพี่นะ
เออ
เราจะถามว่าทำยังไงให้สวยเหรอพี่จริงๆมันสวยมาตั้งแต่เกิดมันก็ช่วยไม่ได้พี่หลักฐานมันมัดตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อืม อุ้ยน่ารักจัง <laughs> ไม่แล้ววิธีแต่งตัวเพราะว่าบางคนบอกว่าอุ๊ยอยากเท่ๆอยากเก๋อย่างพี่ตืออะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีวิธียังไง
อย่าเป็นเหมือนหนูเลยพี่ทุกคนขอให้เป็นตัวของตัวเองหนูเห็นพี่แต่งตัวหนูยังอยากแต่งตัวเหมือนพี่หนูก็แต่งอย่างพี่ไม่ได้อยู่อยากทำสีผมอยากทำอะไรแบบพี่หนูก็ทำไม่ได้ดังนั้นอย่าไปเป็นเหมือนใครเลยเป็นของตัวเองคือณวันนี้โลกวันนี้เนี่ยนะพี่การที่คุณเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองเป็น
<laughs> ทำไมอะ พี่ว่าเท่ดีออก อืม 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 ค่ะ
unique มี identity ของตัวเองอันนั้นคือสิ่งที่โลกต้องการ
ค่ะ อืม อืม
สมมุติยกตัวอย่าง
ค่ะ
พอพูดว่าคุณเป็ดในโลกนี้มีกี่ร้อยกี่ล้านคนแต่คุณเป็ดสุภีมีคนเดียวนะคะถูกปะ
อืมใช่
มันคือแค่นี้เองนี่ก็คือสิ่งที่หนูว่ามันเป็นความชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นเหมือนหนูเลยพี่เป็นเหมือนหนูนี่นะบางที
อืม อา อา ค่ะ
มันเขาเรียกอะไรคือถ้าเป็นเหมือนหนูก็ต้องมีความสวยเท่าหนูอะค่ะ
<laughs>
พี่ถึงจะเป็นเหมือนหนูได้
งั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็อยากให้ตัวใครเป็นใครก็เป็นลักษณะของใครของมัน
ใช่เป็นไปเถอะอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่สวยจริง
ไม่ต้องไปแบบอย่าง
ๆ คนเราเกิดมาสวยทุกคนเอาอะไรมาวัดว่าใครสวยกว่าใครถูกไหมพี่
อืม
คนเรามันแบบ
อืม จงภูมิใจในตัวเอง
มาก คนเราต้องภูมิใจในตัวเองพี่
อืม ค่ะ
อะไรก็ตามพ่อแม่อุตส่าห์ให้เราเกิดมาแล้วพี่เราต้องแบบพอใจ
แล้วเวลาว่างของพี่ตือนี้ทำอะไรบ้าง
หนูเนี่ยนะคะเวลาว่างของหนูหนูก็
ค่ะ
หนูก็จะไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งไปวัด
อืม ค่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็จะมีโหมดของหนูหลายหลายมุมพี่
ค่ะ ค่ะ
เวลาว่างเนี่ยมันแล้วแต่ว่าวันไหนว่างยังไงอย่างวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหนูว่าง2
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงหนูก็ไปช้อปปิ้งได้หนูก็ไปกินกาแฟกับืเพื่อนหรือนัดเพื่อนมาเจอกันอะไรเงี้ยก็จะมีความสุขอย่างนั้น
อ ม ค่ะ อืม
แต่ถ้าถามว่าไปเที่ยวให้รางวัลตัวเองไหมหนูไปเที่ยวแบบจัดเต็มมากไปเที่ยวทีหนึ่ง2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะมี
อืม อ๋อก็หายไป 2 อาทิตย์เลย
ค่ะพี่
แล้วพี่ตือเรามีออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยพี่จ๋ามีคนมาถามว่าทำไมพี่ถึงแบบว่ายังดูแลตัวเองได้
เหรอ นั่นอาจจะผิวพรรณดูดีเชียว
แต่หนูเนี่ยพี่หนูเป็นคนกินน้ำเยอะ เช้ามานี่พี่เลี้ยงหนูจะให้กินน้ำแบบแก้วเท่านี้พี่
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ กินน้ำแล้ววันๆหนูก็จะกินน้ำเยอะเหมือนกัน
จะได้เอาเป็นเคล็ดลับ
แต่ถามว่าการออกกำลังกายจริง ๆ แล้วเนี่ย
ค่ะ
อาชีพหนูเป็นอาชีพที่เดินนะพี่ มันเป็นอาชีพ <laughs> มันเป็นอาชีพที่เผาผลาญมาตั้งแต่แบบ
อืมเดินตลอดอยู่แล้ว ค่ะ
เริ่มออกจากบ้านพี่ มันก็เลยได้เดินได้เที่ยวได้นู่นเนี่ยมันก็เลยออกกำลังกายโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งเคยนั่งนับ
อืม มันได้เดินตลอด อืม
เคยลองนั่งนับ
ค่ะ
เดินกี่ก้าวเนี่ยโอ้โหพี่หนูเดินเป็นบางวันนี่เคยนั่งนับเอ๊ะ เป็นหลายพันเลยนะพี่เป็นหลายพันก้าวพี่
มันมีเครื่องวัดน่ะ อ่า ค่ะ
ข้อดีของหนูอย่างหนึ่งในที่หนูรู้สึกก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกันคือหนูไม่ยึดติดพี่
อ่า ค่ะ อื
พรุ่งนี้เนี่ยเดินออกไปไม่มีใครรู้จัก
ม
ไม่มีช่างภาพมาถ่ายรูป หรือไม่มีใครมาพูดคุย
ค่ะ
ไม่มีใครสัมภาษณ์เราโอเคแล้วพี่ชีวิตที่ผ่านมามันจบละมัน happy พรุ่งนี้นี่คืออะไรก็ได้
อืม อื ม
ไม่ต้องยึดติด
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอนออกอากาศด้วยภาพระดับ HD ภาพคมชัด แล้วเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอ ยอดนิยม
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบ ดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
เคยคิดว่าใช้แบงก์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงก์ที่ใช้อยู่ประจำไม่เคยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น SCB ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง SCB เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง100%ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงิน สะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน SCB SME คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้งี้เปลี่ยนมานานแล้ว
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชบ่น่ะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบ ดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอน ออกอากาศด้วยภาพระดับ HD ภาพคมชัด และเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอ ยอดนิยม
อืม
คือชีวิตนี่เกิดมานี่หนูขอบคุณตัวเองอย่างหนึ่งว่าหนูไม่ทุกข์เกิดความทุกข์ว่าโอ๊ยไม่เอาอย่างไม่เอาชีวิตต้องการเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็ delete ไปอยู่อย่างมีความสุขสบายๆแล้วไม่วนเวียนเคยท้อพี่เคยท้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วพี่ท้อมันไปให้ลิงถือพี่
อ๋อค่ะ <laughs> เราไม่สน
<laughs> เราไม่สนแล้วพี่เราไม่เคยท้อ
ถามหน่อยเถอะพี่ตือทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีอุปสรรคไหมแล้วเวลาพักผ่อนมีบ้างไหมเนี่ย
ค่ะ คือถามหนูตรงๆว่าการทำงานหนูนี่เป็นคนชอบทำงานพี่
ค่ะ
คือบาปบุญนะพี่
ค่ะ
เวลาทำงานแล้วมีความสุขไม่จะพูดยังไงพูดไปเหมือนเพ้อนะพี่เนาะ
ค่ะ
คือเหมือนกับเราก็เลือกแล้วอาชีพนี้เคยถามตัวเองเหมือนกันเอ๊ะฉันจะหยุด ทำงานแล้วยังไงดีไหมมันไม่ได้พี่อาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีเงินมีชื่อเสียงมีทุกอย่างแล้วมีสิ่งต่างๆดีๆเกิดขึ้นมามีเพื่อนมีอะไรเงี้ยหนูรู้จักพี่เป็ดก็เพราะงานอาชีพนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกันคืออาชีพนี้เราควรจะต้องรักมันพี่เราต้องรักอาชีพืเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ ม ค่ะ
ถามว่าหนูเบื่อไหมไม่เบื่อหรอกพี่หนูแบบไม่มีทางที่จะเบื่อเขาเพราะว่าเขาให้ทุกอย่างให้สิ่งดีๆกับเราแต่ถามว่า
อืม อืม
วันนี้ถ้าถึงจุดหนึ่งเราจะต้องหมดวาระกับสิ่งที่เราทำนี้เรา
ค่ะ
ก็พอใจนะพี่นะพอใจกับสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าก็คุ้มอะชีวิตฉันคุ้มจะตาย
อืม อืม
ก็มันก็เลยไม่ได้รู้สึกทุกข์นะพี่นะคือบางทีคนบางคนบอกพี่วันๆพี่ประชุมแบบ 4-5 ประชุมแล้วพี่ไม่เหนื่อยหรอกว่าคือจริงๆชีวิตนี้ไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยเลยพี่ในความชีวิตนี้คำที่ไม่พูดคือเหนื่อยไม่พูดคำว่าจนไม่พูดคำว่าแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยแบบไม่ได้หรือไม่พูดอ่ะหนูพูดว่าโอ๊ยชีวิตมีความสุขอะไรเงี้ยื
ค่ะ อ ม
คือชีวิตนี้ happy มีเงินบาทเดี๋ยวก็รวยแล้วพี่
อื
อย่างเงี้ย
ช่วยทำให้หน่อย <laughs> มีเงินบาท
ได้ไหม จริงพี่หนูคิดง่ายๆถ้าพี่ข้อดีของหนูอย่างหนึ่งในที่หนูรู้สึกก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกันคือหนูไม่ยึดติดพี่
ค่ะ อ่า ค่ะ อื
พรุ่งนี้เนี่ยเดินออกไปไม่มีใครรู้จัก
ม ค่ะ
ไม่มีใครรู้จักไม่มีช่างภาพมาถ่ายรูปหรือไม่มีใครมาพูดคุยไม่มีใครสัมภาษณ์เราโอเคละพี่ชีวิตที่ผ่านมามันจบละมัน
ค่ะ อืม อืม
happy ได้ทุกอย่างแล้วมีความสุขแล้วพรุ่งนี้นี่คื
อื ม
ออะไรก็ได้ไม่ต้องยึดติดพี่
ค่ะ มีคำจำกัดความว่าตือไหมคะ
มีค่ะพี่สำหรับหนูเนี่ยคือในหนูมีคำว่าเราโชคดีเสมอพี่
ค่ะ อืมค่ะ
คือหนูเชื่ออย่างนั้นจริงๆเราเป็นคนโชคดี
ค่ะ
เราเกิดมาเนี่ยพระเจ้าเนี่ยให้แพ็กเกจเรามาเรียง10อันเนี่ยบนสวรรค์เรามาจากสวรรค์แน่ๆเราไม่มาจากนรกพี่
ค่ะ อื มค่ะ
เรามาจากสวรรค์เราก็ต้องคว้าปุ๊บแพ็กเกจนี้อ่ะฉันจะชื่อนี้แพ็กเกจนี้เปิดมาอ่ะฉันต้องชื่อตือฉันต้องชื่อสมบัติสระฉันจะต้องเกิดมาเป็นลูกเฮียโง่เกิดมาเป็นลูกเจ๊หงแล้วฉันจะต้องมาเจอนี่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 ฉันต้องทำนี่นี่เดี๋ยวฉันต้องมาเจอพี่เป็ดเดี๋ยวฉันต้องคือแพ็กเกจมันมาเป็นแพ็กเกจแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็
อืม อ่า
enjoy กับแพ็กเกจนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกอะพี่เราเลือกแล้วเราก็ทำให้มันดีที่สุดจบสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าพอใจพี่
อืม ค่ะ ค่ะ อืมได้ดีจัง
ค่ะ
พี่ตือขาเวลามันหมดซะแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสัปดาห์หน้าดีไหมคะ
โอ้ ดีค่ะพี่ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณตือสมบัติสระธิระสาโรจน์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> พี่ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ <laughs>
ชื่อเท่มาก เพราะว่าไม่มีความหมายแต่ว่าสมบัติ
ทุกอย่างในโลกนี้เป็นสมบัติของเรา
ของเราเป็นของเรา โอเคใครจะตั้งชื่อนี้ก็ขออนุญาต
ดีไหมฮะพี่
<laughs> พี่ตือหน่อยนะคะท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะห้องละพาร์ทที่ให้อำนวยความสะดวกและให้เราสองคนได้มาใช้บริการในวันนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลาพาร์ทโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทนะคะพบกับเราในคุยกับเป็ดสุภีทุกวันเสาร์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ